สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังและสมาชิกช่องร้อยเรื่องรักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสุดเข้มข้นอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องราวในวันนี้ เป็นประสบการณ์ตรงจากทางบ้านที่ส่งเข้ามา เป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชีวิตพลิกผัน ต้องระเห็จไปเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย และที่นั่นเอง เขาก็ได้พบกับแรงดึงดูดสองขั้วที่แตกต่าง แต่กลับทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวได้อย่างรุนแรง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปติดตามรับฟังเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องราวนี้เป็นของคุณบอย ชายหนุ่มวัยทำงานที่ชีวิตกำลังไปได้สวย แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เขามีเหตุต้องย้ายงานอย่างกระทันหัน เหตุผลลึกๆก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแหละค่ะ ถึงเขาจะไม่ได้คดโกงใคร แต่สถานการณ์มันบีบบังคับให้ต้องเก็บกระเป๋าออกจากเมืองกรุง ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อำเภอชายแดนอันเงียบสงบ คุณบอยหอมหิวความผิดหวัง และความสับสนมาเต็มกระเป๋า โชคดีที่พอจะมีญาติห่างๆของทางพ่ออยู่ที่นั่น นั่นก็คือ คุณจันเจ้าของรีสอร์ทเล็กๆ บรรยากาศดีริมน้ำ คุณจันเป็นหญิงแกร่งที่ผ่านโลกมามาก เธอครองตัวเป็นโสดมานานหลายปี แต่ยังคงความสวยสง่าและความมีชีวิตชีวาไว้อย่างน่าทึ่ง คุณบอยในวัยเด็กเคยเจอคุณจันนับครั้งได้ พอโตขึ้นก็แทบไม่ได้เจอกันอีกเลย การกลับมาพบกันครั้งนี้จึงเหมือนคนแปลกหน้า ที่คุ้นเคยกันอย่างบอกไม่ถูก คุณจันใจดีให้คุณบอยมาอาศัยอยู่ที่รีสอร์ทด้วยกันในฐานะญาติคนหนึ่งทำให้เขาพอจะมีที่พักพิงกายและใจ ในยามที่ชีวิตกำลังเคว้งคว้าง แต่ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าในความเงียบสงบของรีสอร์ทแห่งนี้ จะมีพายุอารมณ์ลูกใหญ่ซ่อนตัวอยู่ และกำลังรอวันที่จะพัดกระหน่ำเข้ามาในชีวิตของเขา ด้วยความที่คุณบอยเป็นคนหน้าตาดี พูดจาดี ไม่นานเขาก็กลายเป็นที่หมายปองของสาวๆในพื้นที่ และคนที่เข้ามาทำให้หัวใจอันแห้งเหี่ยวของคุณบอย กลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้งก็คือ น้องดาว สาวน้อยพนักงานต้อนรับของรีสอร์ทนั่นเอง น้องดาวสวยสะดุดตา สมกับคำว่าพริกขี้หนูสวน ทั้งสวยแซ่บและร้อนแรงเกินต้านทาน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วปานจรวด ไม่นานนัก ห้องพักของคุณบอยก็กลายเป็นรังรักเล็กๆ ของทั้งสองคนไปโดยปริยาย คุณบอยเล่าว่าน้องดาวเป็นผู้หญิงที่จัดจ้าน และรู้ใจเขาไปซะทุกเรื่องทำให้เขาหลงไหลในตัวเธอจนถอนตัวไม่ขึ้น แต่คนรอบข้างรวมถึงลูกๆของคุณจันทร์ที่แวะเวียนมาที่รีสอร์ทต่างก็พากันเตือนว่า น้องดาวน่ะ มีหนุ่มๆมาติดพันเยอะนะ ไม่ใช่เล่นๆเลย แต่ตอนนั้นคุณบอยก็หาได้สนใจไม่ ก็คนมันกำลังเคลิ้มอะนะคะ และแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดต้องเปลี่ยนทิศทางไปตลอดกาล วันนั้นเป็นวันหยุดของคุณบอย ลูกๆของคุณจันก็ไม่อยู่ น้องดาวแวะมาหาเขาที่ห้องตามปกติ บรรยากาศเป็นใจ ทั้งสองจึงปล่อยตัวปล่อยใจไปกับแรงปรารถนา โดยที่หารู้ไม่ว่า ความรักอันร้อนแรงของพวกเขานั้น มีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องอยู่ คุณบอยมารู้ทีหลังว่า คุณจันแอบเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านประตูห้องที่ปิดไม่สนิท วินาทีที่รู้ความจริง คุณบอยบอกว่าหน้าชาราวกับถูกตบ เขาทั้งอาย ทั้งรู้สึกผิด ไม่กล้าสู้หน้าคุณจันไปหลายวัน ความรู้สึกมันประดักประเดิดอย่างบอกไม่ถูก ไม่รู้จะวางตัวอย่างไรดี หลังจากอึดอัดอยู่หลายวัน ในที่สุดคุณบอยก็รวบรวมความกล้า เดินเข้าไปหาคุณจันเพื่อจะกล่าวคำขอโทษ ในสิ่งที่เขาทำลงไปในบ้านของเธอ ตอนแรกคุณจันก็มีท่าทีตกใจ ไม่คิดว่าเขาจะกล้าเข้ามาพูดเรื่องนี้ตรงๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบกัน จนกระทั่งคุณจันถอนหายใจยาว แล้วเอ่ยประโยคหนึ่งออกมาเบาๆ ประโยคนั้นทำให้คุณบอยถึงกับอึ้งไปเลย คุณไม่เคยเห็นใจฉันเลยนะ รู้หรือเปล่าว่าคนที่ดูเข้มแข็งน่ะ ก็มีหัวใจเหมือนกันนะ คำพูดนั้นมันก้องอยู่ในหัวของคุณบอยตลอดทั้งวัน คืนนั้น ขณะที่เขากำลังนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่ที่ศาลาริมน้ำของรีสอร์ท เขาก็เห็นคุณจันเดินผ่านมาพอดี คุณบอยจึงตัดสินใจเข้าไปพูดคุยกับเธออีกครั้ง ทั้งสองนั่งคุยกันท่ามกลางแสงจันทร์และเสียงรีดหรี่เรไร บรรยากาศพาไปทำให้คุณบอยกล้าที่จะถามถึงความหมายของประโยคที่คุณจันพูดไว้เมื่อตอนกลางวัน คุณจันพยายามบ่ายเบี่ยง แต่สายตาของเธอนั้น มันซ่อนความเหงา และความว้าเหว่ไว้ไม่มิด คุณบอยมองผู้หญิงตรงหน้า ผู้หญิงที่ภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ภายในอาจจะเปราะบางเหลือเกิน เขาค่อยๆ เอื้อมมือไปกุมมือของเธอไว้อย่างแผลวๆ ถ้าคุณจันไม่รังเกียจ ผมขอนั่งเป็นเพื่อนคุณจันตรงนี้ได้ไหมครับ วินาทีนั้นเอง กำแพงในใจของคุณจันที่ก่อขึ้นมานานหลายปี ก็ค่อยๆพังทลายลง คุณบอยเล่าว่า เขาสัมผัสได้ถึงความสั่นไหวที่ส่งผ่านมาทางฝ่ามือของคุณจันเขารู้ในทันทีว่าภายใต้ความสงบนิ่งนั้น มีคลื่นอารมณ์บางอย่างซัดสาดอยู่ข้างใน เขาค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ โน้มตัวลงไปกระซิบข้างหูเธอเบาๆ ความใกล้ชิดนั้นทำลายกำแพงแห่งความเหมาะสมลงอย่างสิ้นเชิง ในค่ำคืนนั้น ที่ศาลาริมน้ำ เรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เส้นแบ่งระหว่างเจ้าของรีสอร์ทกับผู้อาศัยได้เลือนหายไป เหลือเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาปลอบประโลมหัวใจอันอ้างว้างของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่โหยหาความอบอุ่นมันเนิ่นนาน คุณบอยยอมรับว่าเขารู้สึกผิด แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า คุณจันมีแรงดึงดูดบางอย่างที่น้องดาวไม่มี มันคือความเข้าใจโลก มันคือความอบอุ่น และมันคือความโหยหาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีที่สง่างามนั้น มันทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายที่มีความสำคัญขึ้นมาอย่างประหลาด หลังจากคืนนั้น ชีวิตของคุณบอยในรีสอร์ทก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คุณจันดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดี ทุกอย่างที่เขาอยากได้แทบไม่ต้องเอ่ยปาก แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ต้องดำเนินไปอย่างลับๆ เฉพาะในยามที่ทุกคนหลับแล้วเท่านั้น ส่วนความสัมพันธ์กับน้องดาวก็ยังคงดำเนินต่อไป แต่ต้องแอบไปเจอกันข้างนอกแทน คุณบอยทิ้งท้ายเรื่องเล่าของเขาไว้ว่า ทุกวันนี้เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นราชา ที่มีอาณาจักรสองแห่งในเวลาเดียวกัน เขาทั้งมีความสุขและสับสนในใจลึกๆ เขารู้ดีว่าสิ่งที่ทำมันผิด แต่ก็ไม่สามารถเลือกทางใดทางหนึ่งได้ และเขาก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องราวความรักอันซับซ้อนนี้ จะนำพาชีวิตของเขาไปสู่จุดไหนกันแน่ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความเหงา สามารถทำให้คนเราทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เสมอ และเมื่อหัวใจมันอ่อนแอ บางครั้งเหตุผลก็ไม่อาจทำงานได้อย่างเต็มที่ การปล่อยตัว ปล่อยใจไปกับอารมณ์ชั่ววูบ อาจนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อนจนยากที่จะหาทางออกได้ สุดท้ายแล้ว การเล่นกับไฟไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ก็ต้องเตรียมใจยอมรับความร้อนของมันให้ได้ วันใดก็วันหนึ่ง แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของคุณบอย คิดว่าเขาควรจะตัดสินใจ เลือกทางไหนหรือมีคำแนะนำอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ หรือถ้าใครเคยมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกันนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ ถ้าชื่นชอบเรื่องเล่าของเรา ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่องร้อยเรื่องรักจะได้มีกำลังใจ หาเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ